ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมเฮ้ยท่านผู้ชมนะครับ วันนี้อยู่กับผม ซี ดี Coconut เย้ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีเป็น member อันดับแรกเราต้อง ต้องเข้าไป ไออืมตรงหน้าเกมครับ แล้วกดอันแรกแล้วก็เอ้ยแล้วก็ลงมาแล้วกดอันแรกเลยครับ แล้วที่เหลือแค่รอเต้นรอก็ได้เออเออโอเค แล้วก็ เออ ผมได้ไปแล้วนะครับ ครับ คุณจะต้องกดตรงนี้มันจะมีคำอยู่ครับ แล้วแบบพอคุณกดแล้วมันจะมีมินิเกมขึ้นมา หรือถ้าเกิดคุณกดแล้วไม่ได้มินิเกมให้คุณกดรัวๆไป แล้วคุณคุณจะเล่นมินิเกมได้ มันจะเป็นมินิเกมกับหัวสัตว์ มันง่ายมากๆเลยครับท่านผู้ชม วันนี้ผมต้องเสียเวลามันลบอีกเนี่ย โอเค โอเค เสร็จแล้วครับ อืม โอ้ผมจำได้แล้ว ขอให้ทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย